มื้อนี้นะครับเราจะมาซ้อนกุ้งแช่น้ำปลานะครับ นี่นะครับเว้ย กามนะ
อืม
ก็นี่นะครับ กล้วยช้อนกับหูนะครับ ช้อนอยู่อย่างเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเอาไปทำกุ้งเต้นนะครับ นี่ครับ ครับ นู่นนะครับ ยิ้ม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 นี่คือกุ้งฝอยนะครับ นี่ครับ ไปแล้ว ต้นไม้มันเยอะนะครับไม่ได้ตัด ก็ นี่นะครับก็ค่อยๆไล่มานะครับ หน้าเขามึงบึ้งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ เราจะเอาไปทำกุ้งเต้นนะครับ มื้อนี้ มื้อเช้านะครับ ตอนนี้ก็สักประมาณ เกือบเกือบเจ็ดโมงนะครับหกโมงกว่าๆก็นะครับ ทำกุ้งเต้นครับ ซ้อนไปเยอะๆนะครับ นะครับ นะครับ นี่นะครับ โอ้ตรงนี้ต้นหญ้าเยอะนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นตัวเขาหน่อยนะครับ ผมมาดักรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เขาก็มาซ่อนกุ้งตรงนี้นะครับ ซ่อนไปซ่อนมานะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ต้นหญ้าอีกแล้วนะครับ ต้นก้างปลานะครับ เฮาบ่ได้ตัดเด้อ พี่เฮาบ่ตัด เขาก็ ไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีน้ำค้างอยู่ที่พื้นหน่อยนะครับ หนูนะครับตรงนู้นเป็นฝูงปลานะครับ ฝูงปลาอนาคอนดา ก็ไม่ได้โม้อะไรอยู่แล้วละครับ ผมก็ไม่ได้ตัดอะครับ ขี้เกียจขี้เกียจครับ นี่ครับก็ลงมาช้อนกุ้งนะครับ ช้อนบางวันนะครับ แต่วันอังคารผมไปเรียนอาจจะไม่มีตากล้องครับ เขาก็อาจจะไม่ถ่ายนะครับ นี่นะครับ เมนูตอนเช้ากุ้งเต้นแต่ผมจะไม่ถ่ายตอนทำให้ดูเด้อ พี่น้อง ผมก็ มานั่งซ้อนกุ้งเล่นๆนะครับ นี่นะครับ เขาก็ได้เดินมาแล้วนะครับ ตอนนี้สองนาทีกว่าๆแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นหน้าผู้ภัยชอนบ่ ยังไม่ได้บอกช่อง นี่ครับอันนี้เราเลยมาก่อน นี่นะครับ เขาก็ซ้อนไปซ้อนมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอเขาขึ้นมามันก็จะมีเยอะนะครับ มีเป็นพันล้านตัวนะครับ ไม่ได้เลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ แต่หาข้ออ้างโมนะครับ มือนี่นะครับ ไม่อยากจะแอคอาร์สมาร์ทอะไรอยู่แล้วนะครับ ผมก็ซ้อนกุ้งซ้อนไปซ้อนมา นี่นะครับ คนช้อนคือคนตัดต่อนะครับ นี่ครับ ก็ช้อนไปช้อนมา รู้สึกยังไงบ้างครับ
มีแต่ปลาลูก ลูกปลาช่อนเลย
มีแต่ลูกปลาช่อนนะครับ กุ้งแทบจะไม่มีเลยนะครับ ที่ที่พูดว่าพันล้านตัวคือการโม้นะครับ นี่นะ เขาก็มานี่เรียบร้อยนะครับ ซ้อนไปถึงบ้านไอ้ปัดอะแล้วก็วนไปตรงหญ้า นี่นะครับ มือนี่นะครับกุ้งเต้นเด้อ นี่นะครับเราก็ซ้อนไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ตากล้องไม่ใช่คนตัดต่อเด้อ ดูนะครับสวิงมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อย่ากดจมไปหมดนะ เดี๋ยวมันบเรกงเด้อ ไม่งี้ เปียกหมดแล้วตากล้อง ตากล้องเปียกหมดแล้วเฮีย นี่ครับ นี่ครับ เราก็ซ่อนไปซ่อนมานะครับ จนกว่าจะได้กุ้งเอ้ารองเท้ารุด ถ่ายไปก่อน มันมันเป็นพื้นหญ้าที่เปียกมากเลยนะครับ มันคือวันตรุษจีนนะครับวันนี้ วันจันทร์นะครับ วันตรุษจีนเด้อ บ่แม่นบ่ฮักบ่คัก เด้อ จีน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  นี่นะครับ ร้องเพลงไร้สาระนะครับ ผมก็ มาแล้วนะครับ ตามคนช้อนมานะครับ ตอนนี้ก็ได้ห้านาทีกว่าๆแล้วนะครับ อ่านอาจจะทำ อาจจะถ่ายวิธีทำให้อร่อยก็ได้นะครับ นี่ครับ ซ่อนไปเรื่อยๆตอนนี้รู้สึกว่าได้กุ้งหรือยังครับ
เดี๋ยวลองยกดูดิ
ได้ครับลองยกดูนะครับ
นะ
นี่นะครับ ป๊าดมีกี่ตัวเด้อ
ได้ได้จะลูกปลาช่อนวะ
ไหน เฮีย มันมีเฮ้ยมันก็มีกุ้งอยู่เด้อ เนี่ย
เดี๋ยว
ยกขึ้นให้สุดดิ นี่นะครับ กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ โฟกัสไม่ถึงแดดร้อนว่ะ
นี่
นี่นะครับเว้ยกุ้งฝอยด้านล่างบาเลยนะครับกล้องมันมืดๆนิดหนึ่งนะครับมันสะท้อนแสงนะครับ เลยมองไม่ค่อยเห็นเด้อ บาย นี่ครับ เฮ้ยพอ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 เดี๋ยวกุ้งออกเบิด มันกระโดดดึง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 เด้อ กล้องเนี่ยจะมองบ่เห็นนี่ ค่อยสิทำกุ้งเต้น เมนูเช้าเราจะทำอะไรกันครับ นี่นะครับ ผมก็
ติดอะไรวะ
จะซ้อนไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยมีต้นบักกอเด้อ อยากมาเอาก็ลูกละยี่สิบ นะครับ ทักมาได้นะครับ ที่เพจอะไรไม่รู้ แต่ YouTube ผมก็จำไม่ได้
ตรงนี้ไม่มีเพิ่ม
อะไรครับ
กุ้งมันอยู่ตรงนั้น
ย่าบอกให้ช้อนวนไปเลย
มีไม่มี
ช้อนวนไปถึงบ้านแบบไปนู่น
เออนั่นกลับไปช้อนตรงนั้นมีมันมี
เอาเหรอ ได้ได้ได้ครับ ไปไป มะละกอลูกละยี่สิบเด้อ ลูกนี้ก็ห้าบาทครับ ช้อนเลยแม่ช้อนเลย
ตอนนี้กระโดดเลยแบบตรงนี้
เนี่ยยิ้มยิ้มยิ้มเนี่ยกุ้งเนี่ย
ขยะมันเยอะ ไอ้กุ้งมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
นี่ครับ เราก็จะซ้อนไป เมนูเช้าเราจะทำอะไรกินกันครับเกี่ยวกับกุ้ง นี่นะครับใยแมงมุม ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับตอนนี้ก็ได้เจ็ดนาทีกว่าๆแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้คุณคิดว่าได้กุ้งกี่ตัวแล้วนะครับ อืม จะน้อยมากเลยนะ คุณอย่าไปมุมตรงนั้นสิ คุณจมน้ำตาย ตรงนี้มันก็จะออกลึกๆหน่อยครับ บ่แม่นบ่คือบ่คักบ่คัก นี่นะครับ นี่นะครับ จะตัดต่อให้มันดูน่าดูมั่งเลยนะครับ นี่นะครับ เมนูของผม กุ้งเต้นครับ บ่คือบ่คักบ่คัก มันบ่มักง่ายหรอก นี่ครับโฟกัสอย่างนี้เลยครับ ไปนู่นแล้วนะครับ มันคือต้นอะไรไม่รู้นะครับ แม่งเกิดเป็นขนหมอยเลยนะครับ นี่นะครับ วู้ ฮู้ นี่นะครับ เมนูกุ้งเต้นนะครับ ตากล้องก็ตีนเปอะหมดเร็วใส่รองเท้าเกือบสีเขียวมานะครับ นี่นะครับ คนช้อนก็ เนี่ยช้อนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เราก็ ตอนนี้เกือบเกือบสิบนาทีแล้วนะครับเรียกไม่เยอะนะครับ นี่ครับ อุ้ย
เริ่มถ่ายถ่ายซูมซูมดูแบบนี้นะ
นิ่งๆหน่อยนิ่งๆ เนี่ยผมซูมให้สุดเลย
พอแล้วละแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย
แค่นี้ครับ
อ่า
ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ
อ่า
แค่นี้ครับ
ป้ามาตกใจ
เลขตกน้ำ เลขหาย